Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to มดดำ แต่มดดำจะรู้หรือเปล่าว่า ฉันตกงานฉันไม่มีงานทำ ซึ่งฉัน ทำงานอย่างหนัก ค้นคว้า ย้อนหลังเพื่อไปออกรายการแฉเพื่อที่จะวิเคราะห์ข่าว แต่ฉันโดนเขาประณามว่าพูดจาไม่มีพิธีกรคนไหนเชื่อถือที่สิ่งที่ฉันพูด แต่วันนี้มันได้พิสูจน์แล้ว สิ่งที่ฉันวิเคราะห์ มันเป็นไปตามที่ฉันวิเคราะห์จริงๆมันเหมือนตาบาปที่เขายัดเยียดให้ฉันไง วันนี้เป็นวันเกิดของมดดำ แต่เราจะไม่ อาฆาตมาตร้ายต่อเขา เราจะอวยพรให้มดดำ เราจะร้องเพลง Happy Birthday ให้มดดำ Happy Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to มดดำรายการแฉ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to มดดำคชาภา วันนี้เป็นวันเกิดของมดดำพิธีกรรายการแฉ ก็ขอให้ มีวุฒิภาวะมากๆในการที่จะ ทำรายการพูดถึงใคร ให้คิดถึงการ ถนอมน้ำใจ คนชราอย่างฉัน หรือคนอื่นใครก็ตาม เมื่อกี้ฉันคิดว่าฉันเดินออกไปข้างนอกนี่จะมีคนแบบ ดูถูกดูแคลนฉันไม่มีเลยรปภ.ของ ใบหยก3ปกติดุมากวันนี้เขาเห็นฉันก็มาจูงฉันข้ามถนน ฉันเดินไปตามถนนฟุตบาท ประชาชนที่เป็นคนไทยรู้จักฉันทุกคนยกมือไหว้ฉัน ทักทายฉัน ฉันเดินข้ามถนนแท็กซี่จอดให้ฉันและโบกมือให้ฉันและยกมือไหว้ฉัน หน้าแพลตินัม ฉันมีความรู้สึกว่าถึงแม้ฉันจะ โดนเธอประณามฉันว่าฉันเนี่ย พูดจาเลอะเทอะ พูดไปเรื่อย แต่เมื่อฉันออกไปพบประชาชนข้างนอก ไม่มีใครรังเกียจฉันแม้แต่คนเดียว มีแต่คนยกมือไหว้ฉันให้กำลังใจฉัน เป็นหมื่นหมื่นคน ฉันคิดว่าฉันเดินมาถูกทางแล้วฉันพยายามกั้นน้ำตา พยายามกั้นน้ำตาไม่ให้น้ำตามันไหล เพราะว่ากลัวว่าถ้าไหลแล้วเนี่ย มันจะไหลไม่หยุด น้ำตาที่ไหลเนี่ยไม่ใช่น้ำตา ของความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม แล้วฉันก็เห็นคน ที่แต่ละคนก็มีชื่อเสียงก็ไปอวยพรเขาเนาะ วันเกิดมดดำวันนี้ แล้วมดดำจะรู้หรือเปล่าว่า ฉันตกงานฉันไม่มีงานทำ ฉันเดิน ไปแพลตินัมอย่างเศร้าสร้อย วันนี้ดีเจแมนใบเตย เห็น DSI ออกมาแถลงข่าว บอกว่าจะแจ้งข้อกล่าวหา3ข้อกล่าวหา ซึ่งเป็นไปตามที่ฉันวิเคราะห์ ในรายการแชร์ เป็นไปตามที่ฉันวิเคราะห์ซึ่งฉัน ทำงานอย่างหนัก ค้นคว้า ย้อนหลัง ไป3 ปี เพื่อไปออกรายการแฉเพื่อที่จะวิเคราะห์ข่าว แต่ฉันโดนเขาประณามว่าพูดจาไม่มีพิธีกรคนไหนเชื่อถือที่สิ่งที่ฉันพูด ไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นความจริง แต่วันนี้มันได้พิสูจน์แล้ว สิ่งที่ฉันวิเคราะห์ มันเป็นไปตามที่ฉันวิเคราะห์จริงๆ ฉันไม่ได้ว่าดีใจที่ดีเจแมนหรือใบเตย โดนคดีนะ เขาเป็นคนที่ฉันรู้จัก น้องเวทมนต์ฉันก็รักเหมือนหลานฉัน ใบเตยฉันก็รัก ดีเจแมนฉันก็รักเพราะฉันนำเสนอข่าวเขามา ตั้งแต่เขาเป็นนักร้องใหม่ๆแต่ฉันกำลังพิสูจน์ให้คุณผู้ชมว่าสิ่งที่ฉันวิเคราะห์ในรายการแฉมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ดีเจแมนและในใบเตย ไม่ใช่เลื่อนลอย ไม่ใช่พูดอะไรแบบ เลอะเทอะ ไร้สาระ ตามที่ถูกกล่าวหาเขากินข้าว ยังมีความสุขฉลองวันเกิด กับเพื่อนฝูงญาติมิตร แต่ฉัน กินข้าวเขาน้ำตา มันเหมือนตาบาปที่เขายัดเยียดให้ฉันไง ทุกทีฉันไปช้อปปิ้ง แพลตินัมฉันจะมีความสุขมาก แต่วันนี้ทำไมจิตใจฉันห่อเหี่ยว รู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่าฉันกลายเป็นคนตกงานไง
ไหลแล้วนี่ไง กูด่าตลอด
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to มดดำคชาภา <laughs> เรามีสปิริต ถึงเราจะเป็น คนแก่ ที่เลอะเลือนตามที่เขากล่าวหาแต่เรามีสปิริตเราอวยพร วันเกิดให้มดดำ ก็ขอให้รวยเป็นหมื่นล้าน ขอให้เป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศเป็นเจ้าแม่มาเฟียข่าว นะมดดำคชาภาพิธีกรรายการแฉ วันนี้วันเกิดมดดำไงเขาบอกอยากให้แม่ดีกับคุณมดดำนะคะน่ารักทั้งคู่อ๋อไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ ไม่ได้ทะเลาะกันเลย ที่แม่พูดในรายการแฉเรื่องซิปเมกเนี่ย เห็นไหม เขาว่าฉัน พูดจาเลื่อยเปื่อยไม่มีใครเชื่อถือ พูดเลอะเทอะเป็นยังไง สิ่งที่ฉันพูดในรายการแฉโดนกันทุกคนเลย
นี่นะฮะมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to มดดำคชาภา ขอให้ดังขอให้ปังขอให้เป็นซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศขอให้เป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศขอให้เป็นเจ้าแม่มาเฟียข่าวขอให้มีวุฒิภาวะมากๆก่อนที่จะพูดทำร้ายคนชราอย่าต้องคิดให้มากๆเพราะว่ามันจะทำให้คนนั้นเนี่ยเขาแบบตายทั้งเป็นนะจ๊ะมดดำจ๋า นะจ๊ะ Happy birthday to you Happy birthday to มดดำ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to มดดำคชาภา
ไปโรงเรียนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ดิฉัน มาจากขออภัย
ครับ
นะคะในสิ่งที่ดิฉันได้ เป็นผู้วิเคราะห์ข่าวในรายการแฉที่เขาเชิญดิฉันไปเป็นแขกรับเชิญ ถ้ามีสิ่งใดที่ดิฉันละเมิด กับกรมราชทัณฑ์ท่านอธิบดีหรือว่าท่านรองอธิบดีหรือว่าข้าราชการในกรมราชทัณฑ์ทั้งหมดดิฉันกราบขออภัยจริงๆค่ะมิได้มีเจตนาเป็นการ ดำเนินการข่าวไปแบบตามทำนองคองธรรมค่ะท่าน
ก็ ในนามของกรมราชทัณฑ์นะครับผมก็จะนำเรียนข้อความนี้ให้ท่านที่ดีทราบ นะครับ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ